ฮัลโหลจ้าน้องซินพี่ถึงแล้วนะจ๊ะน้องอยู่ไหนล่ะพี่อยู่หน้าร้านจ้ะหน้าร้านหน้าร้าน
ไหนอะคะพี่อ้น ไม่เห็นเลยอะพี่อ้นใส่เสื้อสีอะไรเหรอคะ
เอ่อพี่ใส่เสื้อสีฟ้าจ้ะสีฟ้า ดูดีๆสิดูดิสาวตรงปกปะวะกูมองไม่เห็น
เขาหันหลังว่ะกูมองไม่เห็นอ่ะ
เออ เออเออน้องซินจ๊ะน้องซินลองหันหาพี่สิจ๊ะรอบๆพี่พี่มองไม่เห็นเลยจ้ะ
ไหนอะพี่อ้นหนูก็อยู่หน้าร้านพนาคีเนี่ยพี่อ้นก็เดินมาหาหนูสิคะ
ไงตรงปกเปล่า เออ น้องซินดี้จ๊ะพี่ว่าพี่น่าจะมาผิดร้านนะจ๊ะเออพี่ขอโทษด้วยนะไว้คราวหน้าค่อยเจอกัน แค่นี้นะจ๊ะ
เอ้าพี่อ้นพี่อ้นคะทางนี้ค่ะซินนี่อยู่นี่ Come on พี่อ้น
<laughs>
แหมซินดี้ก็มองหาพี่อ้นตั้งนานแน่ ไหนพี่อ้นบอกว่าพี่อ้นใส่เสื้อสีฟ้าไงนี่มันสีลายตกโตชัดๆ
พอดีช่วงนี้พี่เหมือนจะเป็นต้อหินนะ <laughs> ตาเลยมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
<laughs> เออนี่พบ เพื่อนซินดี้เองพอดีว่าพบเนี่ยมาช่วยซินดี้สแกนคนที่มาเดทด้วยน่ะแต่ที่แรกบอกว่าไม่ต้องมาไม่ต้องมาเพราะว่าซินดี้รู้ไงว่าพี่อ้นน่ะเป็นคนยังไง เอาแล้วนี่
อ๋อนี่เพื่อนพี่เองอ่ะชื่อดื้อ
ชื่ออะไรนะคะ
ดื้อ
บรูซ
<laughs>
สวัสดีค่ะคุณบรูซ
สวัสดีค่ะน้องซินน้องซินดี้ เอ่อ ในรูปกับตัวจริงนี่หน้าเหมือนกันเลยนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะปกติแล้วซินดี้เนี่ยเป็นคนชอบถ่ายรูปโดยไม่ใช่แอปเลยค่ะมันดูเฟกมันดูปลอม <laughs> น่ากินมากเลยอ่ะขอชิมหน่อยนะคะ
โอ้ยกินเลอะอ่ะระวังหน่อยสิ
เออคุณนนท์คะเดี๋ยวซินดี้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
โอ้ย
โอ้ แกอย่าทำให้ฉันขายหน้าต่อหน้าผู้ชายสิ
ซิน ขอบอกตรงเลยนะว่าผู้ชายคนนี้ไม่ผ่าน
จะบ้าเหรอภพเราคุยกับเขายังไม่ถึงห้านาทีเลยนะ เปิดใจหน่อยสิผู้ชายคนนี้ฉันจริงจังนะเพื่อน
ก็ได้ แต่ถ้ามันทำตัวแปลกๆหรือว่า ดูถูกอะไรแกแกรีบบอกฉันนะฉันจะพาแกกลับทันทีโอเคไหม
พี่อ้นเขาไม่เป็นคนแบบนั้นหรอก
หรอ
กูว่าเวลานี้แหละเรารีบชิ่งกันเถอะ
อะไร ไหนเมื่อกี้มึงยังบอกอยู่เลยน้องเขาตรงปก
โอ้ย กูก็พูดกันตุยอะดิโอ้ย มึงเป็นไงอะ เห็นหน้าน้องเขาใกล้ๆแล้ว สะพรั่งหรือสะพรึง
หืมทุยสยองมากกว่าแม่ง ในรูปอย่างสวยมันแต่งมากี่แอปวะกล้องสมัยนี้แม่งดีชิบเป๋ง เปลี่ยนผีให้กลายเป็นคนได้ เอ้ยแต่กลับตอนนี้ก็ดีเหมือนกันเว้ยคอยดูนะกูออกร้านปุ๊บกูบล็อกแม่งเลย
เออไปเว้ย
เออ น้องซินดี้จ๊ะคือว่า
เป็นไงฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าไอ้นี่มันแหม่งแม่งตั้งแต่เรียกแกไปหาที่หน้าร้านละ
เออน้องซินดี้จ๊ะคือพี่คิดคิดดูแล้ว พี่ว่าพี่ยังไม่ค่อยอยากมีแฟนเท่าไหร่อะจ๊ะน้องซินดี้ เข้าใจพี่ใช่ไหมจ๊ะ
หนูก็ไม่ได้จริงใจอะไรกับพี่หรอกค่ะ แล้วที่หนูยอมลดตัวมาคุยกับพี่อ่ะ ก็เพราะว่าหนู ไม่ได้ดูคนที่ภายนอก ทีแรกอ่ะหนูก็คิดนะว่าคนหน้าตาไม่ดีแบบพี่เนี่ยจะนิสัยดีแต่ตอนนี้หนูคิดได้แล้วนะ ว่าหนูเนี่ยสมควรเลือกคบคนที่หล่อๆอย่างน้อยเนี่ยถ้ามันทำให้หนูเสียใจอ่ะ หนูจะได้ไปป่าวประกาศบอกทุกคนรู้เลยว่าไอ้หน้าหล่อนี่แหละ ที่มันทิ้งกู
โอ้โห นิ่งๆแต่แรง damage สามพันเปอร์เซ็นต์
น้องซินดี้จ๊ะคือมันไม่ใช่แบบนั้นนะจ๊ะ
พี่อ้นขา พี่อย่าคิดนะว่าหนูเนี่ยคุยกับพี่แค่คนเดียวอ่ะ อย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลย อ๋อนี่ พี่อ้นขาพี่อ้นกลับไปได้แล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยคนคุยของหนูกำลังจะมาแล้ว อ่ะแล้วสำหรับอาหารมื้อนี้หนูขอเช็คบิลแทนความเสียใจให้กับพี่ด้วยนะคะ Thank you
ไอ้อ้น รอบเนี้ยมึงตุยว่ะ ไปเว้ย
มึงจำไว้อีกแล้วนะหมอ
ทอมหัวไก่
ใช่ไหม โอ้แก เมื่อกี้แกเลิศเชิดสวยมากโดนใจฉันมากเลยแกดีแล้วแกที่ออกมาจากคนแบบนั้นน่ะ
ฉันไม่ได้ปากเก่งหรอกแต่ที่ฉันพูดไปอ่ะ ฉันไม่อยากให้มันเห็นว่าฉันอ่อนแอ โอ้ ทำไมฉันต้องเจอคนที่ไม่จริงจังด้วยอ่ะ พระเจ้าคะโปรดส่งใครมารักฉันที
คุณครับ ผมเห็นว่าคุณกำลังร้องไห้น่ะ คุณน่าจะต้องการทิชชู่นะครับ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละพบคนนี้พระเจ้าส่งมา ขอแป๊บนึงนะคะ
อี อีซิน มึงทำอะไรเนี่ย
นี่แทนที่เราจะอกหักร้องไห้กรีดแขนตัวเองเนี่ยเรามากรีดตาทาปากทาแป้งกันดีกว่าอุ้ยเจ้าส่งคนมาแล้วเนี่ย เสร็จแล้วไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซินโอ้ย อ้าวใครจ่ายวะเนี่ย อีซิน